OKmonster รายการที่จะพาคุณไปพบกับสัตว์ประหลาด หรือปีศาจชนิดต่างๆบนโลกที่มีทั้งเรื่องจริงและเรื่องแต่ง รวมถึงตำนานโบราณเพื่อความบันเทิง โดยใน อี พี ที่ สอง นี้ก็เป็นเรื่องที่ เอฟ ซี แนะนำมา ซึ่งชื่อของมันก็คือ The Boiled One หรือหม้อต้มมนุษย์ และก่อนที่จะไปชมกัน วันนี้พี่เคก็มีตุ๊กตา WAKUKU สุดน่ารัก อาร์ตทอยที่กำลังเป็นกระแส ซึ่งแต่ละตัวนั้นจะมีเอกลักษณ์ มีหมวกแต่ละแบบที่แตกต่าง โดยมือของน้องแต่ละตัวยังสามารถหมุนขยับได้อีกด้วย จะจัดแบบกล่องจุ่มทีละตัว หรือจัดเอาให้ครบชุดกล่องใหญ่ หก ตัว ก็เอาที่ชอบเลย สามารถสนับสนุนกันกดสั่งได้ที่ตะกร้า และในเดือนมิถุนายนนี้ยังใช้โค้ด หกหก ซื้อ บอกเลยว่าคุ้มสุดๆ เราเติบโตมากับความเข้าใจที่ว่า เมื่อเนื้อของสิ่งมีชีวิตถูกทำให้สุกด้วยกระบวนการความร้อน ไม่ว่าจะปิ้ง ทอด ย่าง หรือต้ม นั่นแสดงว่ามันได้จบชีวิตลงแล้ว แต่ถ้ามีบางสิ่งล่ะ ที่มันฝืนกฎธรรมชาติข้อนี้ ถ้ามันยังขยับได้อยู่ ทั้งที่ทุกเนื้อเยื่อของร่างกายถูกต้มจนเปื่อย แต่ก็ยังลุกขึ้นมายืนได้แม้ผิวหนังที่เห็นว่าขาดรุ่งริ่ง แต่มันก็กลับมีเรี่ยวแรงออกไล่ล่าผู้คนอย่างบ้าคลั่งได้ แม้ดวงตาของมันจะกลวงโบ แต่มันก็ยังจัดการกับเหยื่อได้โดยไม่ผิดเป้าหมาย เพราะมันคือ The Boiled One สิ่งมีชีวิตที่ไม่ควรมีอยู่ แต่มันได้ถูกสร้างขึ้นด้วยความตั้งใจ The Boiled One มันมีลักษณะเหมือนกับมนุษย์ที่ถูกต้มทั้งตัว หนังบางส่วนยังห้อยต่องแต่งติดอยู่กับกล้ามเนื้อเปื่อยยุ่ย บางจุดผิวจะถูกไหม้จนกลายเป็นสีดำ บางจุดเนื้อจะหลุดออกจนเห็นเส้นประสาท The Boiled One มีความสูงประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร ร่างกายของมันบิดเบี้ยวผิดรูปเหมือนโดนบิดในหม้อแขนข้างหนึ่งจะยาวกว่าอีกข้างหนึ่ง เหมือนโดนยืดออกจากแรงเดือด จนกระดูกบางท่อนโผล่พ้นผิวหนัง เสียงก้าวเดินของมันไม่เหมือนเสียงเท้าคน แต่จะเหมือนกับเสียงซุปที่ไหลลงพื้นทีละหยด แหมะ แหมะ ที่หน้าอกของมันจะมีโพรงขนาดใหญ่เหมือนหม้ออัดแรงดัน และมีของเหลวสีแดงข้นคล้ายเลือดพุ่งพล่านอยู่ข้างใน และถ้ามันเจอคุณ มันก็จะพ่นของเหลวร้อนนั้นใส่คุณ มีตำนานเล่าถึงต้นกำเนิดของ The Boiled One มาตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบเจ็ด เมื่อราวปีคศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด ในทวีปแอฟริกาตะวันตกที่ประเทศเบนิน ซึ่งเป็นบันทึกโบราณของหมอผีวูดูในพิธีกรรมที่เรียกว่าบาแซงเดเวที่หมายถึงหม้อปลุกวิญญาณ โดยเขาจะใช้หม้อต้มโลหะรวมกับส่วนผสมต่างๆ เช่น zombie paste หรือดอกซอมบี้ ผงกระดูกมนุษย์ และบัวเดวี หรือสมุนไพรปลุกจิต โดยผู้ประกอบพิธีจะต้องเป็นหมอผีสายดำที่ฝึกศาสตร์ต้องห้ามของวูดู โดยพวกเขาเชื่อว่าการต้มร่างของมนุษย์ที่ใกล้ตาย วิญญาณจะไม่เข้าสู่โลกหลังความตาย แต่จะวนเวียนอยู่ในหม้อ และเมื่อถึงคืนพระจันทร์สีเลือด ร่างนั้นก็จะฟื้นคืนชีพ The Boiled One เปรียบได้กับโหงพรายหรือกุมารทองของไทย เพราะมันคือบริวารของหมอผีที่จะไล่ล่ามนุษย์เพื่อเอาวิญญาณมาให้ครบ เก้าสิบเก้า คน โดยเชื่อว่าหากจับวิญญาณมาใส่หม้อต้มจนครบ เก้าสิบเก้า มันก็จะทำให้หมอผีผู้นั้นกลายเป็นอมตะ แต่สุดท้ายมันก็ไม่เป็นอย่างที่คิด เมื่อหมอผีไม่สามารถควบคุม The Boiled One ได้ เพราะ The Boiled One มันได้ฆ่าหมอผีและออกไล่ล่าวิญญาณที่ไม่ใช่แค่ เก้าสิบเก้า แต่มันจะออกล่าเรื่อยๆไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ปัจจุบันไม่มีใครรู้แน่ชัดว่า The Boiled One นั้นอยู่ที่ไหน เพราะมันได้ไปปรากฏตัวตามสถานที่ต่างๆ จากการพบเห็นในฟุตเทจม้วนวิดีโอแบบ วี เอช เอส ที่มีผู้บันทึกไว้ได้ในหลายแห่งบนโลก The Boiled One มันมีวิธีการล่าแบบลอบเร้น โดยมันจะเดินตรงเข้าหาคุณอย่างเงียบๆ ซึ่งคุณจะได้กลิ่นเนื้อย่างสุกลอยมาแบบจางๆ ซึ่งนั่นแปลว่ามันได้อยู่ใกล้ตัวคุณแล้วในรัศมี สิบ เมตร เมื่อมันเข้ามาใกล้ คุณก็จะได้ยินเสียงเดือดปุดๆ เหมือนหม้อต้มแกงที่ออกมาจากโพรงในทรวงอกของมัน และแม้ว่ามันจะไม่มีดวงตา แต่มันก็สามารถจับอุณหภูมิความร้อนจากร่างกายของเหยื่อได้เหมือนกล้องอินฟราเรด และเมื่อคุณถูกมันจับได้ มันก็จะจับคุณแยกร่างเป็นชิ้นๆ และนำทุกส่วนไปยังหม้อต้มของมันที่อยู่ใกล้ๆ และทั้งหมดนี้ก็คือความสยองขวัญของ The Boiled One หม้อต้มมนุษย์ ปีศาจที่ถูกสร้างขึ้นจากเวทมนต์ของหมอผีวูดูที่ขอกันมา และหากยังมีสัตว์ประหลาดตัวไหนที่อยากให้นำมาเล่า ก็ช่วยคอมเมนต์กันไว้เยอะๆนะ แล้วพบกันใหม่ อี พี ต่อไป บ๊ายบาย ผ่านมานครนายกก็อย่าลืมแวะร้านครัวบ้านเคคาเฟ่อยู่ไลนะครับ กับเมนูอาหารเครื่องดื่มหลากหลายชนิดที่มีไว้ต้อนรับเลย แล้วพบกัน ขอบคุณมากครับ